ข้อต่อมานะคะ ทำเหมือนเดิมเลยก็คือการแยก แยกล่างก็คือส่วนใครส่วนมันนั่นเองก็คือลบห้าสิบ x กำลังสามส่วนยี่สิบห้า x บวกกับอะไรคะยี่สิบห้า x กำลังสอง ส่วน ยี่สิบห้า x ทีนี้เราก็เช็คเหมือนเดิมเลยก็คือบวกหารลบได้ลบ ยี่สิบห้าคูณอะไรได้ห้าสิบก็คือคูณสอง x เฉยๆคือ x ยกกำลังหนึ่งฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังไปลบสามลบหนึ่งได้สองก็เหลือ x ยกกำลังสอง บวกหารบวกได้บวกยี่สิบห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า x เฉยๆคือ x ยกกำลังหนึ่งฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังไปลบสองลบหนึ่งได้ หนึ่งเพราะฉะนั้นเป็น x ยกกำลังหนึ่ง เขียนใหม่นิดนึงค่ะนักเรียนก็เป็นอะไรคะลบสอง x ยกกำลังสองบวกกับหนึ่ง x เพราะว่า x ยกกำลังหนึ่งก็ได้ x จบแล้ว ต่อมาข้อที่ห้าข้อที่ห้าครูให้นักเรียนไปทำเองแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนักเรียนก็จะได้คะแนนข้อนี้ห้าคะแนนนะคะ